เรื่องของเรื่องก็คือว่าวันสองวันก่อนมีการพูดกันถึงเรื่องที่ว่าคือเป็นแนวความคิดน่ะอันอุตริของใครสักคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าถ้าเราจะปราบจีนสีเทาจีนสีเทาเนี่ยไม่กลัวตำรวจไทยซึ่งนี่ตำรวจไทยนี่หน้าม้านไปเลยเขาบอกว่าเราอาจจะต้องประสานงานกับตำรวจจีนเพื่อให้ตำรวจจีนเนี่ยมาช่วยเราปราบจีนสีเทาวันนี้ค่ะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติรังสิมันต์ โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลซึ่งเขาอยู่ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศของสภาผู้แทนราษฎรกับคณะพร้อมด้วยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็พูดถึงเรื่องกรณีที่ว่ามีแนวคิดจะเอาตำรวจจีนเนี่ยมาร่วมลาดตระเวนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนคือกันพวกจีนสีเทานั่นเองรังสิมันต์ โรมบอกว่าได้รับฟังความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งสอดคล้องกับความเห็นของส่วนตัวของรังสิมันต์ โรมนะคะโตต้นดีข้างๆหน้าตามดีขึ้นเลยนะเป็นผู้เป็นคนเขาบอกว่าคือฟังแล้วเนี่ยภาพดังกล่าวเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้น และเราได้รับการยืนยันชัดเจนว่าทุกฝ่ายคงไม่ได้เห็นด้วยกับการปล่อยให้ตำรวจจีนมาลาดตระเวนในไทย หมายความว่ารังสิมันต์ โรมบอกหมายความว่าในอนาคตจะมีตำรวจอีกหลายประเทศเข้ามาลาดตระเวนในไทยด้วยใช่หรือไม่ มันจะทำให้ภาพลักษณ์ตำรวจไทยดูไม่ดีเลย เราต้องช่วยกันให้ตำรวจของเราเข้มแข็งมากขึ้นในการสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยซึ่งเป็นการสอดคล้องกับภารกิจของเราหลังจากนี้กรรมาธิการความมั่นคงจะทำหนังสือถึงรัฐบาลเพื่อให้รัฐบาลชี้แจงรายละเอียดกลับมาแล้วย้ำว่าวันนี้ที่พูดคุยกับผบ.ตร.ว่าจะไม่มีตำรวจจีนเข้ามาลาดตระเวนในประเทศไทยอย่างแน่นอนทางด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันว่าไม่เคยคิด ว่าจะนำตำรวจจีนมาลาดตระเวนอยู่แล้วเพราะการนำตำรวจจีนเข้ามาเป็นการล้ำอำนาจอธิปไตยพร้อมกับกล่าวว่าเรื่องนี้มันไม่มีใครเสนอมาและไม่ได้รับคำสั่งจากหน่วยงานใดทั้งสิ้นรวมถึงไม่มีคำสั่งจากนายกรัฐมนตรีเศรษฐาด้วยโดยอาจจะเป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเพราะปกติแล้วผบ.ตร.ต่อศักดิ์บอกว่าตามขั้นตอนเนี่ยจะมีศูนย์ประสานงานอาชญากรรมระหว่างประเทศยกตัวอย่างเช่นที่เขต12ปันนาก็มีศูนย์ประสานงานส่วนกรณีตำรวจอาสาที่เป็นชาวต่างชาติที่ทำหน้าที่สื่อสารและอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวก็จะเป็นกลุ่มต่างชาติที่มีครอบครัวอยู่ในประเทศไทยหรือนักธุรกิจหรือคนทำงานในประเทศไทยซึ่งชาวต่างชาติเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นอาสาสมัครช่วยสื่อสารเพราะบางกรณีบางคนบางภาษาต้องใช้เจ้าของภาษานั้นๆล่ะค่ะ อันนี้ก็บิ๊กต่อกับรังสิมันต์ โรมก็ประสานเสียงว่าไม่เห็นด้วยเลยสำหรับแนวความคิดจะเอาตำรวจจีนเข้ามาลาดตระเวนในไทยเพื่อช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวจีนให้หลุดพ้นจากเงื้อมมือของ นักลงทุนจีนสีเทาก็แสดงว่าสีเทายังอยู่ทีนี้สีเทายังอยู่เนี่ยถ้าตำรวจปราบไม่ได้ตำรวจต้องทบทวนตัวเอง